ก่อน หนึ่งสองสาม คำขวัญของเราคือตนเป็นที่พึ่งของตนนะ พูดทุกอาทิตย์ แต่พระอาจารย์ถามหน่อย มีใครรู้บ้างว่าตนเป็นที่พึ่งของตนเนี่ย ต้องทำยังไง คิดก่อน ใช้สมองหน่อยเดี๋ยวมันฟอ ลองคิดดูสิ วันนี้มีศิษย์เก่ามาร่วมเรียนด้วยเยอะเลยอะ ตนเป็นที่พึ่งของตนคือพึ่งยังไง นึกออกไหม อ้าวท่านนึกไม่ออก พระอาจารย์มีเฉลย เมื่อหลายปีก่อน พระอาจารย์ได้ทำงานชิ้นหนึ่ง กับ นักโฆษณาอันดับหนึ่งของไทยและของโลก และปราชญ์ชาวบ้านคนหนึ่งซึ่งมีชื่อเสียงระดับประเทศเหมือนกัน โฆษณาชิ้นนั้นน่ะ ตั้งโจทย์ว่าเราจะเปลี่ยนประเทศไทยได้อย่างไร กำกับโดยคุณต่อ นักโฆษณา มือหนึ่งของโลก แล้วก็ แสดงจริงเพราะเป็นชีวิตจริงๆนะ ของปราชญ์ภูมิปัญญาชาวบ้าน พ่อผายสร้อยสากลาง ชีวิตของพ่อผายจะตอบได้ทั้งหมดว่า ตนเป็นที่พึ่งของตนนั้น ต้องทำอย่างไร เดี๋ยวพระอาจารย์ให้พวกเราดูคำตอบไปพร้อมๆกัน
ให้ขี้วัว เอามาใส่ดินเร็วๆ ให้มีปุ๋ยแล้วขุดสระ ให้มีน้ำหมู่บ้านนี้แห้งแล้ง ไม่รอใครทั้งสิ้น รอไปรอมาวันที่อดตายอ่ะขุดเองพอดินมันดีอ่ะทำได้ทุกอย่าง ปลูกผักปลูกต้นไม้มะนาวผักหวานมะม่วงมังคุดละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอไปทำไม ของเราก็มีซุปเปอร์มาร์เก็ตทำไฟฟ้าเองอ่ะแก๊สชีวภาพผมทำเอง ปุ๋ยชีวภาพทำเองยาฆ่าแมลงทำเองไก่เลี้ยงเองหมูเลี้ยงเองข้าวปลูกเองเป็นนายกเอง พอผมมีเยอะๆผมก็แบ่ง แบ่งอาวุธ อาวุธทางปัญญา ผมจะเปลี่ยนประเทศได้ ก็ทำให้ดินที่แห้งแล้งให้อุดมสมบูรณ์ เปลี่ยนคนอดอยากให้มันมีกิน เพราะคนมีกินมันก็มีสติมีปัญญา อัตหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน นี่แหละผมเปรียบไปให้แล้ว
เก่งไหม นี่คือสุดยอด ของตนเป็นที่พึ่งของตน พ่อผ่านเป็นพ่อผายเนี่ยเป็นสุดยอดของปราชญ์ภูมิปัญญาชาวบ้าน ที่เอาคำสอนของพระพุทธองค์นะ สั้นๆ ตนเป็นที่พึ่งของตน ไปลงมือใช้จริง และประสบความสำเร็จ ในยุคต้นที่กลับบ้านแล้วไปทำเรื่อง เกษตรอินทรีย์วิถีพุทธมีแต่คนมองว่าเป็นบ้า แต่ทุกวันนี้ คนแห่ไปดูงานคนบ้าทั้งประเทศเลย นี่แหละคือความหมายของคำว่าตนเป็นที่พึ่งของตน ปรบมือให้พ่อครูของเรานะ พระอาจารย์เมนิทานปรัชญาอยู่เรื่องหนึ่ง จะแบ่งปัน พวกเราจะได้เข้าใจชัดว่า ตนเป็นที่พึ่งของตนนะในวิถีของพุทธเกษตรอินทรีย์ คืออะไร กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายคนหนึ่ง เป็นชาวบ้านเหมือนพวกเรานะ ชอบสวดมนต์มาก วันหนึ่งนะ แกสวดสามรอบนะ รอบละพันจบ ตอนเช้าตื่นมาตีห้าสวดละ พันจบ กลางวันหลังเที่ยง กินข้าวเสร็จแล้ว จัดอีกพันจบ กลางคืนก่อนนอน สวดอีกพันจบ วันหนึ่งสวดกี่จบ สามพันจบ ทุกวันที่สวดมนต์ หลังสวดเสร็จ แกก็จะ อธิษฐาน ขอให้เทพเจ้าที่แกเคารพนับถือ ช่วยแก ช่วยทำเรื่องโน้นช่วยทำเรื่องนี้ ขอทุกวัน แล้วก็เข้านอน วันหนึ่งสวดสามพันจบ จนเขารู้กันทั้งหมู่บ้านว่าหมอนี่สายสวด สายสวดแต่ไม่ทำนะ สวดจริงสวดจังเลยวันละสามพันจบ อยู่มาวันหนึ่งน้ำท่วม เป็นน้ำท่วมครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของชุมชนนั้น น้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจนน่าตกใจ ชาวบ้านย้ายตัวเองออกจากหมู่บ้านย้ายวัวย้ายควายย้ายสัตว์เลี้ยง ย้ายครอบครัว ออกไปอยู่บนเขาในที่ที่ปลอดภัย แต่แกไม่ย้าย รัฐบาลกรมประชาสงเคราะห์ ส่งคนเข้ามา เอารถมา รับชาวบ้านออกไปจากชุมชนเพื่อความปลอดภัย มีรถทหาร มีรถเอกชน มารับชาวบ้านรับวัวรับควายขึ้นไปอยู่บนดอน เขาไปกันหมดบ้านแต่แกไม่ไปนะ เจ้าหน้าที่กรมประชาสงเคราะห์ไปหาแก ลุง ขึ้นรถ น้ำมัน กำลังมา ดูที่มันขึ้นอย่างรวดเร็วลุงบอก คุณเจ้าหน้าที่ ไม่ต้องยุ่งกับผม ไม่ต้องห่วง น้ำเนี่ยจะไม่เป็นอันตรายกับคนอย่างผม คุณไปช่วยคนอื่น พูดเสร็จแกก็ขึ้นบันไดไปนั่งอยู่บนบ้าน น้ำก็ขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเอา แกทำอะไร แกสวดมนต์ แกคิดในใจว่าคนที่สวดมนต์สามพันจบ จะไม่เป็นอันตรายจากน้ำท่วม อะไรก็ทำอันตรายชีวิตแกไม่ได้ สวดมนต์ต่อไป วันรุ่งขึ้นน้ำขึ้นอย่างรวดเร็ว จนเลย พื้นบ้านขึ้นมา แกนั่งสวดมนต์อยู่นะเบาะเปียกน้ำเลยแกหันไปมอง ไม่เป็นไรชิวๆ สวดต่อไปน้ำขึ้นมาขึ้นมาจนมาถึงหน้าอกละ ยังนั่งอยู่นะ สักพักหนึ่งมีเรือของกรมประชาสงเคราะห์มา เจ้าหน้าที่เอาร่มชูชีพเอาอะไรต่างๆนานามาให้แกนะ สารพัดเลยลุง เร็วเขาไปกันหมดแล้วสวดอยู่นั่นแหละ ลุงบอกคุณไม่ต้องห่วง คนที่สวดมนต์สามพันจบอย่างผม มันจะไม่ตายง่ายๆหรอก ว่าแล้วก็สวดต่อไปเจ้าหน้าที่ก็หมั่นไส้ก็จึงพาเรืออ้อมไปสำรวจดูคนที่ยังตกค้างอยู่ในหมู่บ้าน แกก็สวดต่อไปน้ำขึ้นมาขึ้นมาเออจนมาถึงคอแกก็ชักจะแป่งแป่ง อืม สงสัยสารส่งไม่ถึงเทพเจ้า ยุคนั้นยังไม่มีไลน์ ส่งโทรจิตกันอย่างเดียว แกก็สวด ไปสักพักน้ำมาถึงคางแกก็ชักจะรู้สึกว่าเฮ้ยเฮ้ยมันยังไงอยู่นะ ย้ายดีกว่า ย้ายขึ้นไปอยู่บนหลังคา เพราะอะไรน้ำไล่มาไล่มาจนถึงคืนแล้วปีนขึ้นไปอยู่บนหลังคา นั่งสวดบนหลังคาทั้งคืน เช้าวันที่สาม น้ำปริ่มที่นั่งแกขณะแกนั่งอยู่บนหลังคานะ แกก็ยังสวดมนต์ของแกตอนนี้ไม่ใช่สามพันจบแล้วแกซัดไปหมื่นจบเลย สักพักหนึ่งมีเสียงเฮลิคอปเตอร์มาข้างบน เป็นทหาร โยนบันไดลิงลงมา ตะโกนผ่านโทรโข่งลุง ปีนขึ้นมา เร็ว ลุงแกก็ใจเย็น ยังไม่ปีน แกทำอะไร แกแหงนหน้าขึ้นไปมอง แล้วก็บอก เบาเบาเสียงหน่อย เบาเบาเสียงเครื่องบินของคุณหน่อย อัด เราเนี่ยลุงเนี่ยกำลังสวดมนต์ มันรบกวนได้พระเจ้า เจ้าหน้าที่ตะโกนซ้ำลุงปีนขึ้นมาเร็ว พูดไม่พูดเปล่านะทหารนะ ให้นายทหารที่จะมาช่วยนะโรยตัวลงมาด้วยนะใกล้จะถึงแกอยู่แล้วแกบอกอย่ามายุ่งกับผม ผมมันคนของเทพเจ้า ระดับผมไม่คุยกับพวกคุณ กลับไป ทหาร ปีนกลับขึ้นไปบนเฮลิคอปเตอร์แล้วบินผ่านไป ลุงนั่งหลับตา ตั้งท่าสวดมนต์ต่อไป เลยสามพันจบ น้ำเลยหลังคาบ้าน เลยเข่า เลยเอวถึงราวนมแกก็ยังสวดต่อไป เพราะแกเชื่อมั่นว่าด้วยอำนาจการสวดมนต์อย่างของแกเนี่ยนะ แกจะไม่ตายง่ายๆอย่างนี้หรอก แกเชื่อว่าเดี๋ยวเทพเจ้าก็จัดให้น้ำลดเชื่อเถอะนะ ขณะที่แกเชื่อมั่นว่าทั้งหมดเดี๋ยวเทพเจ้าจะดูแลเองเนี่ยนะ น้ำขึ้นมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บถึงคาง แล้วก็ถึงริมฝีปากแกก็ยังไม่เลิกสวดสักพักหนึ่งก็บึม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  เหลือแต่ฟองน้ำหายไปเลย แกเสียชีวิตอย่างน่าอนาถ ตัดฉับไป แกไปตกนรก พอไปที่ call center นรกยมบาลสอบสัมภาษณ์แก ให้ลงทะเบียนเรียนก่อน ลงทะเบียนเข้านรกแกบอก ฉันไม่ยอมลงทะเบียนอยู่นรก ระดับฉันถ้าตายยังไงก็ต้องสวรรค์ และไม่ใช่ชั้นที่หนึ่งนะโน่นละชั้นเจ็ดโน่นละ ยมบาลถามทำไมลุงเชื่อมั่นอย่างนั้น ก็ระดับชั้นเนี่ยสวดมนต์วันละสามพันจบ เนี่ย ตายแล้วตกนรกนี่คือคอมพิวเตอร์ของพวกคุณนี่ผิดพลาดอย่างมหาศาลเลยนะ ผิดพลาดมหันต์เลยคนอย่างนั้นมันจะตกนรกได้ไง ยมบาลก็บอก งั้นจะให้พวกเราทำยังไงกันลุง แกก็เลยบอกว่าไปเอาพญายมมา พวกแกมันเด็กๆ เจ้าหน้าที่ก็เลยพาแก ขึ้นต้นงิ้วนะเป็นลิฟต์ต้นงิ้ว พาไปหาพญายม พอไปอยู่ต่อหน้าพญายมแกก็ไปต่อว่าพญายม ท่านพญายม คนดีอย่างผมสวดมนต์ทุกวันวันละสามพันจบ มันจะตกนรกได้ยังไงท่านทำงานภาษาอะไร พญายมก็บอกว่า ก็เราก็เช็คแล้วคอมพิวเตอร์นรกไม่ผิดพลาดหรอก เราเห็นหมดแหละ หรือจะให้เติมกล้องหน้ารถด้วย ทุกอย่างบันทึกไว้หมดแล้ว แกก็บอกไม่ได้ คนสวดมนต์วันละสามพันจบอย่างผมจะมาตายง่ายๆแล้วจะมาตกนรกได้ไงอ่ะ มันเสียหาย ถ้างั้นคนดีจะไม่มีกำลังใจในการทำดีนะถ้าพวกท่านเอาข้ามาตกนรกเนี่ย คนสวดมนต์สวดพรอย่างนี้ตกนรกเสียชื่อไหม พญายมก็เลยบอกว่าถ้างั้น ลุงจะให้เราทำไง ช่วยจัดการให้เทพเจ้าที่ลุงเคารพ ได้มาพบกับลุงหน่อย เรื่องนี้ ลุงต้องคุยเอง <laughs> ไม่ผ่านคนกลาง เอาไงเดีย พระยายมก็เลยจัดให้ พระยายมก็เลยบอกว่า อ่ะต่อสาย ต่อสายเทพเจ้าหน่อย เจ้าหน้าที่ ยมบาลต่อสายและเมื่อเทพเจ้ารับสายท่านก็มาปรากฏตัว วิ่งท่านมาปรากฏตัว แกก็เดินไปหา ท่านใช่ไหม คือเทพเจ้าที่เราสวดมนต์ถึงทุกวัน เทพเจ้าก็บอกใช่ เราเนี่ยเห็นไหมเนี่ยหูเนี่ย เอาสำลีอุดหูไว้ แค่สวดสวดบ้าบอคอแตกอะไรเนี่ย วันละสามพันจบ เสียงดังมาถึงสวรรค์เราเนี่ย ดูเจ้าหน้าที่เทพบุตรเทพธิดาเราตอนเนี้ย เอาสำลีมาอุดหูหมดเลย แล้วสามสี่วันนี้เนี่ยกระจัดหนักมากเนี่ยวันละหมื่นจบ เราไม่เป็นอันทำการทำงานอะไรเลย เนี่ยอยากฟังท่านวอเทศก็ แกก็กวนตลอดเลย สวดอยู่นั่นแหละ ขออะไรนักหนา แกก็บอกเออเออท่านครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ท่านได้ยินที่ที่ผมขอทุกอย่างใช่ไหม ได้ยินเราได้ยินเต็มสองหู พฤติกรรมของเจ้าถ่ายทอดสดขึ้นมาบนสวรรค์ เจ้าเป็นคนดีเจ้าสวดมนต์ทุกวัน อ้าวก็ท่านรู้นี่ ผมสวดมนต์ทุกวันวันละสามพันจบ ขอโทษแล้วท่านปล่อยให้ผมตายได้ไง น้ำท่วมท่านปล่อยให้ผมตายได้ไง ท่านทำกับคนที่เคารพท่านอย่างนี้เหรอ ทำได้ไง เทพเจ้าก็บอก ฟังเรานะ ลุง ฟังให้ดีนะ ลุงนี่มีปัญหาหลายอย่าง หนึ่ง ลุงนะไม่ได้ทำเกษตรแบบอินทรีย์ นี่ปัญหาอย่างที่หนึ่งเลย สองเงินก็ไม่พอใช้ ก็ไม่รู้จักไปสร้างสัมมาอาชีพ ที่ไร่เชิญตะวันสอนสัมมาอาชีพทุกวันเสาร์ทำไมไม่ไปเรียน มันนั่งสวดมนต์ขออยู่นั่นแหละ เนี่ยสองกระทงแล้ว และสาม คำสอนที่สวดนั้นก็ไม่เข้าใจ สวดอยู่นั่นแหละ ทำไมไม่ทำความเข้าใจให้ดีๆนั่นธรรมะทั้งนั้น เอาแต่สวดแล้วขอขอขอถ้าขอแล้วมันสมหวังโลกนี้จะมีคนผิดหวังไหม กระทงที่สามแล้ว อ้อและกระทงที่สี่ ที่ต้องมาตกนรกเนี่ยเพราะอะไรแล้ววะ ลุงไม่ให้ความร่วมมือกับเราเลย เราส่งคนของเราจากสวรรค์ ไปช่วยคุณลุงในฐานะที่ลุงก็เป็นคนดีคนหนึ่งที่สวดมนต์วันละ สามพัน จบ เราได้ยินเต็มสองหูมาตลอดสิบปี แต่เป็นลุงเองที่ไม่ร่วมมือกับสวรรค์ สวรรค์พยายามช่วยลุงทุกอย่างเลยแต่ลุงไม่ร่วมมือกับสวรรค์ ขอโทษท่านช่วยเรายังไง เทพเจ้าก็เลยพูดว่า วันแรกตอนน้ำท่วม ทีวีวงจรปิดสวรรค์เห็นว่าลุงกำลังลำบาก สวรรค์เนี่ยโทรไปหาเจ้าหน้าที่กรมประชาสงเคราะห์ ให้เอารถไปช่วย คนทั้งหมู่บ้านเขาขึ้นรถหมด ลุงไม่ยอมขึ้นรถ แกได้ฟังอย่างนี้ปุ๊บหันไปมองเทพเจ้า โอ้ กรมประชาสงเคราะห์นั่นคนของสวรรค์เหรอ ใช่เราส่งไปเอง โอ้ งั้นเนาะ เอาละมันเพิ่งสำนึก เทพเจ้าพูดต่อ วันต่อมานะ สวรรค์จัดเรือไปรับ ลุงไม่เพียงแต่ไม่ขึ้นยังด่าลูกน้องเราอีก มันได้คิดอีก เรือนั้นก็คนของท่านเหรอ ใช่คนของเราเอง เทพเจ้าจัดหนักต่อไป แล้ววันสุดท้ายนะ สวรรค์ใช้งบประมาณมหาศาล ติดต่อไปที่กองทัพบก ขอหน่วยซิลเลย เช่าเฮลิคอปเตอร์ที่ดีที่สุดที่เรามีอยู่ ชั่วโมงละหลายแสนเพื่อบินไปรับตัวลุงโดยเฉพาะ แล้วอะไรที่ได้รับ ลุงด่าทหารจะไม่มีดี เขาก็บินกลับหมดโอ้สวรรค์เอางบประมาณไปเสียกับลุง เยอะแยะ แกมาฟังมาถึงตรงนี้ปุ๊บ ตื่นแล้วทีนี้ โอ้ท่านท่านเทพเจ้าครับ เรือนี่ก็คนของ ท่านใช่ไหมครับใช่สิ รถก็คนของท่านใช่ไหมครับใช่สิเฮลิคอปเตอร์ที่จะมาช่วยนั่นก็คนของท่านแหละครับใช่ ทั้งหมดสำนักงานเทพเจ้าที่เจ้านับถือ ทุ่มเททรัพยากรทั้งหมดเพื่อช่วยเจ้า แต่เจ้าไม่ช่วยตัวเอง สุดท้ายถึงต้องมาตายไง อ๋อ เอางั้นนะครับ แล้ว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 ตอนนี้ผมควรจะทำยังไงดีครับ ก็ไปสู่ที่ชอบที่ชอบของแก นั่น เจ้าหน้าที่นรกมารับละ สุดท้าย แกก็เลยต้องไปอยู่ในนรก เรื่องนี้เป็นนิทานปรัมปราคติเล่ากันมานาน เพื่อที่จะบอกว่า เทพเจ้า จะช่วยเฉพาะคนที่ช่วยตัวเองเท่านั้นแหละ คนไม่ช่วยตัวเอง ต่อให้หลวงคือรัฐบาล พยายามเอาโครงการต่างๆมาช่วย แต่คุณ ไม่ได้สนใจอย่างจริงจังพอรัฐบาลถอนออกคุณก็กลับไปกินเหล้าไปสูบบุหรี่ ไปเล่นหวย เหมือนเดิมเมื่อไหร่มันจะหายจน ใช่ไหม พระ เข้าไปช่วย ช่วยเสร็จอบรมเสร็จถ่ายรูปเสร็จคุณก็ปิดโครงการเลย ไม่ทำเอาใบประกาศไปแปะเต็มฝาบ้าน เมื่อไหร่จะหายจน ไม่มีใครช่วยเราได้อย่างแท้จริง เพราะทุกคนต่างก็มีภาระที่ต้องแบกต้องหามต้องรับผิดชอบ เราจะไปหายใจร่วมจมูกกับคนอื่นทุกคืนทุกวันได้ยังไง ใช่ไหม สวมเสื้อร่วมกับคนอื่นใส่รองเท้าร่วมกับคนอื่นมันสนุกไหม ไม่สนุก ฉะนั้น การที่เรารอแต่ให้คนอื่นมาช่วยเราช่วยเราช่วยเราแล้วเราไม่ช่วยตัวเองนะ วันหนึ่งเราจะตายคาที่ เพราะไม่มีจะกิน เพราะความยากจนข้นแค้น เพราะฉะนั้น พระอาจารย์ยังอยากฝากพวกเราในเช้าวันนี้ ว่าครูบาอาจารย์ชั้นดีที่เราจัดมาสอนให้ เต็มที่นะเป็นได้แค่ผู้ชี้ทาง ถ้าเราไม่ออกเดินทางเองจ้างให้ก็ไม่มีใครหายจน จ้างให้ก็ไม่มีใครได้เป็นเศรษฐี ฉะนั้น เมื่อเรียนแล้วสิ่งที่ อยากจะฝากพวกเราคือ เรียนเรื่องไหน ลงมือทำเรื่องนั้น เราเรียกว่า learning by doing เรียนรู้ด้วยการลงมือทำ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทั้งหลายเอาสิ่งที่เรียนรู้ไปลงมือทำเมื่อนั้นท่านจะหายจน ท่านจะอยู่รอดและท่านจะค้นพบแก่นของคำขวัญของโรงเรียนของเราที่ว่า ตนเป็นที่พึ่งของตน และอย่าลืม เทพเจ้าไม่ว่าเทพเจ้าของชาวไทยเทพเจ้าของชาวตะวันตก เทพเจ้าสัญชาติไหนก็ตามนะ มีนิสัยเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งอาตมาลองถามดูแล้ว <laughs> อาตมาถามท่านว่า ท่านชอบช่วยคนประเภทไหน ท่านบอกว่า เราจะช่วยเฉพาะคนที่ช่วยตัวเองเท่านั้น ถ้าเราพยายามเต็มที่แล้วแต่เขาไม่ยื่นมือมาตอบสนอง เราก็จะทิ้งเขาเหมือนกัน ต่อให้เขาคนนั้นสวดมนต์ถึงเราวันละ สามพัน จบหรือวันละหมื่นจบ การสวดมนต์นั้นก็ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้น ฉะนั้น ให้คิดให้ดี ว่าเทพเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดก็จะเลือกข้างเฉพาะคนที่ ช่วยตัวเองเท่านั้น และหลักในการช่วยตัวเองก็คือตน เป็นที่พึ่งของตน นะจับแก่นจับประเด็นเรื่องนี้ให้ชัดเอาละเข้ารหัสตนเป็นที่พึ่งของตนอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งสองสาม เอาละเช้านี้ขอยกห้องเรียนนี้ให้ท่านอาจารย์จารึกมารับช่วงต่อไป ขอให้นักเรียนทุกคนสนุกสนานกับการเรียนรู้และอย่าลืมนะลงมือทำโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ